Top speed ahead.
Never surrender.
Ready for takeoff. Boom and zoom.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมนาย Red Wolf และวันนี้เราอยู่กับ Iron Marine part ที่ 19 นะครับก็จาก part ที่แล้วครับ เราได้บุกทำลายรังของพวกเฟนเรนไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ถล่มรังแตกเรียบร้อย คาดว่าเราอาจจะไม่เจอกับพวกหมาป่าเฟนเรพวกนี้มาให้รบกวนใจแล้วล่ะครับ ก่อนจะเริ่ม part นี้นะครับ ผมขอ แจ้งให้ทราบเรื่องนึงนะครับ ก็คือ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมด่านที่เห็นใน map ตอนนี้นะครับ ถึงได้ยาวไปไกลมากแล้วจากเดิมที่น่าจะอยู่แค่โครงกะโหลกของพวกเฟนเลนะครับ คำตอบก็คือว่าผมส่งคอมไปซ่อมมาครับ แล้วก็สรุปว่าคนซ่อมคอมก็ดันทำข้อมูลหายซะเกือบหมดเลยครับ ตอนนี้ผมก็เลยต้องมากู้กันใหม่ครับ แล้วก็ ไฟล์ที่เคยอัดไว้ก่อนหน้านี้หายไปหมดด้วยครับ ก็คงต้องทำใจแล้วครับ เลยต้องเล่นใหม่กันอีกรอบนึง ฉะนั้นแล้วก็ถ้าหากว่าในด่านที่จะเล่นในวันนี้นะครับ หากไม่มีข้อมูลของศัตรูหรือว่าทำไมผมถึงรู้เส้นทางนะครับ ก็เพราะว่าเล่นมาแล้วรอบนึงครับ โอเค อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันต่อเลยครับ วันนี้เราจะอยู่กับด่านนี้นะครับ กับด่านที่มีชื่อว่า Great Ball of Ice นะครับ แล้วก็รายละเอียดข้อมูลด่านนะครับ การเดินทางข้ามภูเขาแห่งความบ้าคลั่งแห่งนี้ เราต้องอดทนกับอันตรายต่างๆมากมาย บัดนี้พวกเราอาจได้เปลี่ยนกระทั่งธรรมชาติให้กลับมาเล่นงานพวกเรา อุปกรณ์แปลกๆกำลังทำให้ภูเขาสั่นสะเทือนและแตกออกมาเป็นก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่กลิ้งตกลงมายังกองทัพของพวกเรา เราต้องปีนขึ้นไปบนยอดเขาและทำลายอุปกรณ์นั่น แล้วก็เป้าหมายของภารกิจนี้นะครับ ก็คือการหยุดแผ่นดินไหวนะครับ ที่เกิดจากเจ้าเครื่องอุปกรณ์แปลกๆนั่นแหละครับ แล้วก็ทำลายอุปกรณ์ของพวกราอัดทิ้งนะครับ โอเค แล้วก็อีกเรื่องนะครับก็คือ ตอนนี้ผมปลดล็อกฮีโร่ออกไปได้หลายตัวแล้วล่ะครับ ความจริงแล้ว มันปลดล็อกแม้กระทั่งฮีโร่2ตัวนี้ไปด้วยครับ
Ready to engage.
Ready for takeoff.
อัพเลเวลนอกรอบมาเรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่เสียเวลาไปเลยล่ะครับ แต่วันนี้เราจะเล่นเป็นตัวนี้ครับ
Requesting selection.
ดร.กราฟ แล้วก็ดร.กราฟตัวนี้นะครับ บอกก่อนนะครับว่าเป็นสายสนับสนุนนะครับ ไม่ได้เน้นที่การโจมตี หลักๆเท่าไหร่นะครับ เน้นการสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมเป็นหลัก มี skill 3 skill นะครับ skill แรกก็คือ Split Personality หรือ 2 บุคลิกครับ ดร.กราฟนี้จะสามารถเปลี่ยนบุคลิกได้ ทั้งแบบ ในแง่ของบุคลิกแบบการสนับสนุน หรือว่าบุคลิกแบบการต่อสู้นะครับ ซึ่งให้ผลที่ต่างกัน การสนับสนุนส่วนมากจะเป็นการ ฟื้นฟูเลือด แล้วก็ช่วยเหลือผู้ร่วมทีมนะครับ ส่วนหมวดต่อสู้จะเป็นการเน้นการทำ damage เป็นหลัก คือง่ายๆ เจ้าตัวนี้จะบู๊ก็ได้ หรือว่าจะเล่นเป็นตัว sup ก็ได้นะครับ ส่วนนี้นะครับก็คือการ skill ที่2คือการสร้างโดรนออกมานะครับ แล้วก็ยังเป็นการยิงโดรนเข้าใส่คู่ต่อสู้ โอเค แล้วก็ skill passive นะครับก็คือ Multionic Synapse นะครับ Synapsis นะครับ อันนี้มันเป็น เหมือนกับเป็น passive นะครับทำให้ดร.กราฟนะครับสามารถได้รับค่าประสบการณ์มากกว่าตัวละครตัวอื่นๆได้ด้วยครับ แล้วก็ อีกความสามารถอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ยังสามารถใช้ในการฟื้นฟูเลือดได้เป็นอย่างดีด้วยครับ ง่ายๆคือสามารถ boost เลือดได้ โอเคงั้นเลือกเลย
Systems online.
ส่วนเรื่องอุปกรณ์นะครับคงไม่น่ามากอะไร เรื่องอัปเกรดนี่คือผมอัปเกรดมาจนเกือบจะเต็มหมดแล้วล่ะครับตอนนี้ คงไม่ต้องดูแล้วล่ะนะ อ่ะ งั้นเดี๋ยว ไม่เสียเวลาละ ทำรวดเดียวกันไปเลยดีกว่า พร้อมแล้วก็นับถอยหลัง 3 2 1โอเค มาละ เปลี่ยนเป็นนี่ก่อนจะได้ขึ้นที่เร็วๆ แล้วก็เอาอันนี้เป็น
Positioning.
โอเค เอาอันนี้ก่อน เอาเป็น Ranger ก่อน
Out and out. Very well.
เอาไป ไม่ดีกว่า ตอนนี้รู้สึกว่า Brawler ของเรานี่ก็ขึ้นที่ได้เร็วขึ้นมากแล้ว เร็วจริง
Soldiers assemble.
วิ่งเลย
Compress in one file.
นี่เนี่ย
Target Target locked.
ดร.กราฟสามารถ
Installing update 1 of 1000.
ฟื้นฟูเลือดให้กับเพื่อนเราได้นะครับ
Unlimited power. Soldiers assemble.
เอาไป ฟื้นฟูเลือดได้ ข้อดีอะ
Compress in one file.
เฮ้ย โอ้นั่นไงไอตัวเนี้ยอันตราย
Granted.
ยิงมัน
Formation. Grenade!
เอาไป
Infighting. Bob and weave.
ซัดมัน ซัดมันเลย
Aye.
Right away. Understood.
sniper ยิงมัน
5 by 5.
บัตเตอร์กราฟไป
Acceptable. Installing update 1 of 1000.
นี่เนี่ย
Without fail.
เดี๋ยวมานี่
Yes. Positive.
ยิงพวกมัน
Forward punch. Front. Marching. Double time.
Out and out.
ยิงมันเลย
Unlimited power.
เรียบร้อยพังละ
Unlimited power.
โอเค
Very well.
เปลี่ยนเป็น engineer
Blow by blow.
เรียบร้อยละ
All right.
เลเซอร์
Target locked.
โอ้ย
Nuclear.
แทบจะตายกันเป็นกลุ่มอะ
Atomic. Yeah, okay.
ยิงมัน
Okay.
เรียบร้อยพังละประตูเป็นมิติพังยิงมาเลย
Blast. Energizing.
เพิ่มระยะโจมตี เอาละ ทีนี้
Complying. Unlimited power. Processing.
โอเค มาทิ้งซะ
All right. Nuclear.
Proceeding.
sniper มาตรงนี้ประจำการ
Good as new coming up.
เอาแผนเดิมเลยแหละ
Total protonic reversal.
ทำลายให้หมด อย่าให้เหลือ โอเค
Atomic.
เอานี้แล้วก็ สร้างอีกสักตัวหนึ่ง เอาเป็นเอเลี่ยนหน่อยแล้วกัน
We're here to help. Right away.
ให้เกราะหนาขึ้น
Installing update 1 of 1000. Compress in one file.
โอเคนั่นไงมาละ ยังอุตส่าห์เจอหมาอีกเนอะ นึกว่าหายหมดละ เดี๋ยว
Understood.
sniper มาอยู่ ด้านแนวหลังเลย
5 by 5.
ค่อยๆเคลื่อนทัพนะครับ sniper นี้ไปหลังสุดเลยก็ได้เพราะว่าวิ่งเร็วกว่าเพื่อนแล้ว
Soldiers assemble.
Yeah, okay.
มันเผามันเลย
Okay.
เผาประตูมิติทิ้งซะ โอเค sniper
Without fail.
กลับเข้าที่มั่น เอาไป
Blasting.
มันนี่ก่อน
Energizing. All right.
ค่อยๆขยับไปทีละคน ต้องระวังพวก ก้อนน้ำแข็งที่กลิ้งลงมานะ
Nuclear. Atomic.
ออกมานี่
Initiated.
อันนี้เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นนี้ก่อนจะได้เคลื่อนที่ได้เร็วๆขึ้น
Sharp thought. Good idea.
เหมาะกับการลาดตระเวนด้วย
Concentrate. Certainly.
แล้วก็ Brawler ตามไปทีหลัง Brawler ตามมาเลย เราต้องการกำแพงเหล็ก
Yes.
sniper โอ้ยเดี๋ยว sniper เบรกก่อนเบรกก่อน
Positive.
Proceeding.
Sharp good idea, human.
ออกมา ไป
Yeah, okay.
Honored.
Okay.
มาจับยิงกระบาลแยก
Blast.
เสือกนักนะ
Protonic reversal. Energizing. All right.
มา
Total protonic reversal.
ถอยถอยถอยพวกเราถอยถอย
Yeah, okay. Okay.
Roger, roger.
Locked.
Installing update.
เอาไปกิน
Unlimited power. 1000. Unlimited power. Unlimited power.
เรียบร้อย โอ้โหตายง่ายมาก
Surat me foga. Right away.
Blast.
ท่าที่ระเบิดโดรนสามารถยิงตายได้
Energizing.
ง่ายๆมากเลย
All right. Nuclear.
เอามา
Flying.
ถล่ม
Installing update 1 of 1000.
เราเลยไปเลยบุกเข้าไปเลย
Atomic.
ไป เราเลยไป
Adequate. Clever.
เอามาทำลายมันทิ้ง
Processing. Roger, roger.
Engineer
Installing unlimited power 1000.
Target locked.
มานี่
Yeah, okay. Good as new.
ทำลายประตูทิ้งเร็ว
Okay. Blast.
ไป
Energizing.
sniper บุก
Understood.
Prowler ทำลายซะ
Blow by blow.
ส่วนพวกเราอยู่นี่
All right.
แล้วก็สร้างกระท่อม เดี๋ยวรอแป๊บนึง รอให้กระท่อมเสร็จก่อน
Roll with punch.
เอามาอีกนั้นแล้วเก็บแร่เลย
Nuclear.
สร้างเข้ามาอีกก๊กหนึ่งเอามา แล้วไป
Compress in one file.
5 by 5.
Atomic.
ไปทีละคนทีละคนดีไหมเนี่ย
Ramming.
เริ่มจาก Prowler ก่อน Prowler ไป
Infighting. Bob and weave. I.
อันนี้ไปนี่เนี่ย เรา
Wise.
ขยับที่เฮ้ย เดี๋ยว เบรกก่อนเบรกก่อน
Would it help?
Roll with punch.
เอาไป
Honored. Surat me foga.
ไม่น่า work ถอยก่อน
Convenient.
Good as new.
เปลี่ยนที่เปลี่ยน ที่
Coming up.
มานี่
Yeah, okay. I lead. Okay.
มานี่
Initiated.
ออกมาตรงนี้
Without fail.
ไปตรงนี้
Blasting.
ไปเคลื่อนที่เลย
Roll with punch. Effortless. Raw Latar.
ลาย เอามา
Target locked. Target locked.
เอามาไปเคลื่อนที่
Concentrate. Sharp. Good idea, human.
มา
Punch.
นี่เนี่ย ถอยก่อนถอยก่อน
Live.
เยอะเดี๋ยวศพไม่สวย
Energizing. All right.
มาทางนี้มาทางนี้
Nuclear. Atomic.
มา
Initiated. Unlimited power. Installing update 1 of 1000.
โอเคไป
Unlimited power.
นี่เนี่ย เอาไปกิน
Target locked.
โอเค เรียบร้อยละ
Flying.
Would it help? Honored.
เปลี่ยนตัว
I lead. Effortless.
อ้าวเวน
Roll with punch.
ตายเกลี้ยงเลยเว้ย อ๋อยังมีวิญญาณอยู่
Yes, positive.
ไปไปไป เคลื่อนย้ายกำลังพล
Proceeding.
Aha! Blow by blow.
โอเค ทีนี้ก็สั่งคนเพิ่มก่อน ต้องไปช้าๆ ตรงนี้
We're here to help.
Punch.
คืนไปเร็วๆรับรองได้ ถึงตายเชียว
Raw
เอาไป
Good idea. I lead. Raw concentrate. Certainly. Sharp thought.
สถานะพลังงานไม่ได้ช่วยอะไรมากมาย
Good idea. I lead.
ดูแล้ว
Effortless.
ไป
Raw concentrate. Certainly. Sharp thought.
แล้วก็เอาไป เพิ่มอีก
Good idea. Raw thought.
ไป
Concentrate. Certainly. Sharp thought.
โอเค แล้วก็เปลี่ยนเป็นนี่
Direct Soga.
Initiated.
เก็บของ แล้วกลับ โอเค
Initiated. Soldiers assemble.
แล้วเราก็ไปทางนี้เลย
Installing update 1 of 1000.
ต่อไปทางข้างหน้านี่คงต้องระวังหน่อยอะ เพราะ โอ้ มีไอตัวสีม่วงๆอะระวังไว้ด้วย ร้ายน่าดูเลยแหละ
Punch.
เอาละ งั้นเพื่อความสะดวกรวดเร็ว ถล่มแม่งกับรูพรมเนี่ยแหละ โอเค เราแล้วบุกเลย
Compress in one file. Installing update 1 of unlimited power.
นี่แหละไป
Soldiers assemble.
ไปเสีย
Unlimited power. Installing update 1 of 1000.
ยิงมัน โอเค
Target locked.
พวกเราแล้วลุยเลย
Yeah, okay.
บุกมัน
Okay.
Target locked.
ถอย
Convenient.
Target locked.
โอเคเรียบร้อยละ จุดพื้นที่ได้ละ ตั้งกำแพงพื้นที่เลย
Blast!
อ่ะ
Right away.
ไปเก็บของ
Understood. 5 by 5.
แล้วก็สร้างเป็นอะไรดี เลเซอร์
Processing.
เอาเป็นนี่เลเซอร์1แล้วก็ป้อมจรวด1จากนั้นก็ เดี๋ยวสิ เพิ่มระยะยิงนิดนึงจะได้รู้ว่ามันบุกมาทางไหน
Target locked. Without fail.
ไป
Yes.
Punch.
ทีนี้แผนการบุก
All right.
เราต้องการความเร็วสูง
Aye.
ยังไงดีวะ ขายไปเลยแล้วกันอันนี้ไม่ได้ใช้อะดูแล้ว คงต้องเอาการเดียนบุกเลยแหละคราวนี้
Clever. Wise. Target locked.
การเดียน
Our trial begins. Honor to serve.
การเดียนอีกสักตัวหนึ่งแล้วกัน
Our trial begins.
ครั้งนี้เราจะต้องเน้นบุกให้เร็วๆ
It's agreed.
แล้วก็อันนี้เพิ่มเป็น ออกมา
Nuclear.
เอา engineer ไปซ่อมซะ
Atomic. Good as new coming up.
ออกมา
Yeah, okay.
เอาไป
Okay.
โอเค
Compress in one file.
เดี๋ยวโอ้ยถอยก่อน
Installing update 1 of 1000.
เอาไป
Soldiers assemble.
บุก
Installing update 1 of 1000. Compress in one file.
ไป ถอยก่อน โอเค สร้างเกราะพลังงานเพิ่ม เดี๋ยวบุกพลาดขึ้นมาจะได้มีเวลาตั้งตัวทันหน่อย
Roger, roger.
ก็อันนี้เพิ่มระเบิดนาปาล์มเข้าไปนิดนึง ก็เรียบร้อยอ่ะ พร้อมแล้วนับถอยหลัง3 2 1เราบุกแล้วแล้วกันรอให้ ขึ้นมาก่อน1 2 3เอาบุกเลย
Soldiers assemble.
เดี๋ยวมาละ
Installing update 1 of 1000.
เอาการเดียนลุยมันเลย การเดียนลุยเลย เอามาลุย เดี๋ยว เราถอยก่อนถอยก่อนพวกเรา
Compress in one file.
Blast! Energizing. All right.
ยิงมันก่อนเลย ยิงไอ้ยานนั่นลงมาก่อน ถอย
Nuclear. Atomic.
ยิงเลย เพิ่มเป็นการเดียน
Our trial begins. It will be
เลย
honor to serve.
เอามาใช่ไหมเอานี่ไปกิน เอานี่มา
Would it help?
โอเคไปแล้วถอย
Proceeding. Right away.
บุกแล้วทำลายเลย เอาต่ออีกรอบไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนแล้วกัน เอาอีกสักลูกหนึ่งไป โอเคพวกเราลุยเลย
Unlimited power.
โอเค
Flying.
เรียบร้อยพังละ โอทนหน่อยเพราะว่ามันเรียกประตูมาเพียบเลย โอเค อัพเลเวล ดูสิ ได้ละ นี่สำคัญเหมือนกัน แล้วก็อัพ passive ให้เต็มไปเลย ช่วยได้เยอะ ส่วนเรื่อง tier up นี้ ตอนนี้คือ tier แรกๆเต็มหมดละ เหลือให้อัพอยู่ไม่เท่าไหร่แล้วเหมือนกัน ไว้เข้ามาดูกันอีกทีนึงแล้วกัน แต่ก็ไม่ค่อยมีอะไรให้อัพแล้ว ดู achievement ปลดล็อกอันหนึ่ง โอเค คงไปกันแค่นี้แล้วกันนะ เดี๋ยวไว้มาต่อกันใน part หน้านะครับ ซึ่งจะเล่นต่อกันเลย ก็สำหรับ part นี้นะครับ ต้องขอหยุดความสนุกของ Iron Marine part ที่ 19 เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ถ้าชอบมากๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ให้คนอื่นได้ดูกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราในทุกสัปดาห์ครับ สำหรับ part นี้นะครับ ผมนาย Red Wolf ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ สวัสดีครับ